อ่านหนังสือพระไตรปิฎก ใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด คลิป EP สองร้อยห้าสิบเอ็ด ปาราชิกสิกขาบทที่สอง ว่าด้วยการปกปิดโทษ เรื่อง ภิกษุณีทุลนันธา ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ แล้ว แล้วจึง รับสั่ง ภิกษุ ทั้งหลาย ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลาย ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าภิกษุณีทุล นันทารู้อยู่ ไม่ทักท้วงภิกษุณีผู้ต้องทำ คือปาราชิกด้วยตนเอง ไม่บอกแก่คณะ จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนภิกษุณี ทุลนันทารู้อยู่จึงไม่ทักท้วงภิกษุณีผู้ต้องทำ คือปาราชิกด้วยตนเอง ไม่บอกแก่คณะเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ มิได้ ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุณีทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ หกร้อย หกสิบห้า ก็ภิกษุณีใด รู้อยู่ไม่ทักท้วง ภิกษุณีผู้ต้องธรรม คือ ปาราชิกด้วยตนเอง ไม่บอกแก่คณะ ก็ในการใด ภิกษุณีนั้นยังครองเพศอยู่ก็ดี เคลื่อนไปก็ดี ถูก นาสนะก็ดี เข้าไปรีดก็ดี ภายหลังภิกษุณีผู้รู้เรื่องนั้น พึงกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า เมื่อก่อนดิฉันรู้จักภิกษุณีนี้ดีว่า นางมีความประพฤติอย่างนี้อย่างนี้ แต่ดิฉันไม่ได้โจทย์ด้วยตนเอง ไม่ได้บอกแก่คณะ แม้ภิกษุณีนี้ เป็นปาราชิก ที่ชื่อว่า วัชชะ ปะ ทิชา นิธิกา หาสังวาสมิได้ เรื่องภิกษุณี ทุลนันธาจบ สิกขาบทวิภังค์หกร้อยหกสิบหก คำว่า ก็ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุณี มีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุณี เพราะ เป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุณีในความหมายนี้ คำว่า วัชชะ ปฏิชาธิกา แปลว่า ปกปิดโทษ ปกปิดความผิด เป็นเชื้อ เรียกภิกษุณี ผู้ต้อง อาบัติปาราชิก สิกขาบทนี้ วงเล็บ สองทับ หกร้อยหกสิบห้า ทับ ห้าร้อยหกสิบห้า วงเล็บ ที่ชื่อว่า รู้อยู่ คือ ภิกษุณีนั้นรู้เรื่องเอง คนเหล่าอื่นบอก หรือภิกษุณีที่ต้องอาบัตินั้นบอก คำว่า ต้องทำคือ ปาราชิก คือ ต้องอาบัติปาราชิกแปด ข้อใดข้อหนึ่ง คำว่า ไม่โจทย์ด้วยตนเอง คือ ไม่ทักท้วง คำว่า ไม่บอกแก่คณะ หมายถึง ไม่บอกภิกษุณีอื่นๆ คำว่า ก็ในการใด ภิกษุณีนั้น ยังคงครองเพศอยู่ก็ดี เคลื่อนไปก็ดี เป็นต้น อธิบายว่า ที่ชื่อว่า ครองเพศอยู่ เพราะผู้มี พระภาคเจ้า ตรัสหมายถึงภิกษุณีผู้ดำรงอยู่ในเพศของตน ที่ชื่อว่าเคลื่อนไป ตรัสหมายถึงภิกษุณีผู้มรณภาพ ที่ชื่อว่าถูกนาสนะ ตรัสหมายถึงภิกษุณีผู้สึกเอง หรือผู้ถูกผู้อื่นให้สึก ที่ชื่อว่าเข้ารีด ตรัสหมายถึงภิกษุณีเข้ารีดเดรัจฉี ภายหลังภิกษุณีผู้รู้เรื่องนั้น พึงกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า เมื่อก่อนดิฉันรู้จักภิกษุณีนี้ดีว่า นางมีความประพฤติอย่างนี้อย่างนี้ คำว่า แต่ดิฉันไม่ได้โจทย์ด้วยตนเอง คือดิฉัน คือแต่ดิฉันไม่ได้ทักท้วงด้วยตนเอง คำว่าไม่ได้บอกแก่คณะ คือดิฉันไม่บอกภิกษุณีเหล่าอื่น คำว่า แม้ภิกษุณีนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเทียบเคียงภิกษุณีรูปก่อนๆ คำว่า ปราคำว่าเป็นปาราชิก อธิบายว่า ภิกษุณีนี้ รู้อยู่ว่า พอทอดธุระว่า เราจะไม่ทักท้วง ภิกษุณีผู้ต้องธรรม คือ ปาราชิกด้วยตนเอง จะไม่บอกแก่หมู่คณะ เธอยอมไม่เป็น สมณะหญิง ไม่เป็นเชื้อสาย สากยธิดา เปรียบเหมือนใบไม้เหี่ยว เหลืองหลุดจากขั้ว แล้วไม่อาจ เป็นของเขียวสดต่อไปได้ ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เป็นปาราชิก คำว่าหาสังวาสมิได้ อธิบายว่า ที่ชื่อว่าสังวาส ได้แก่ กรรมที่ทำร่วมกัน อุเทศ ที่สวดร่วมกัน ความมีสิกขาเสมอกัน นี้ชื่อว่าสังวาส สังวาสนั้นไม่มีกับภิกษุณีรูปนั้น ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า หาสังวาสมิได้ ปาราชิก สิกขาบทที่สอง อนาปัตติวาระ อนาปัตติวาระภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หกร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ภิกษุณีไม่บอกด้วย คิดว่าสงฆ์จักบาดหมาง ทะเลาะขัดแย้งหรือวิวาทกัน สอง ภิกษุณีไม่บอกด้วยคิดว่า สงฆ์จักแตกแยกกัน จักร้าวราน สาม ภิกษุณีไม่บอกด้วยคิดว่า ภิกษุณีนี้ เป็นคนหยาบช้า ดุร้าย จักทำอันตรายแก่ชีวิต หรืออันตรายแก่พรหมจรรย์ได้ สี่ ภิกษุณีไม่บอก เพราะไม่พบภิกษุณีอื่นๆที่สมควร ห้า ภิกษุณีไม่ประสงค์จะปกปิด แต่ยังไม่ได้บอกใคร หก ภิกษุณีไม่บอกด้วยคิดว่า ผู้นั้นจักเปิดเผยเพราะกรรมของตนเอง เจ็ด ภิกษุณีวิกลจริต แปด ภิกษุณีจิตฟุ้งซ่าน เก้า ภิกษุณีกระสับกระส่ายเพราะเวทนา สิบเอ็ด ภิกษุณีต้นบัญญัติ ปาราชิก สิกขาบทที่สองจบ จบอ่านลำดับที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด คลิป อี พี สองร้อยห้าสิบเอ็ด